แจกแล้วเศรษฐีทองล้านคนที่ 21 จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ต่อยอดสานฝันสร้างอาชีพ
จะเอาไปปลดหนี้ครับเป็นทุนการศึกษาให้บุตรไปต่อยอดธุรกิจเปิดร้านอาหารที่พัทยาครับ
จับล้านครั้งที่ 22 พุธที่ 8 ตุลาคมนี้ อย่าช้าคุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
น้องๆจ๊ะว่างๆขี่มอไซค์ไปส่งพี่ที่ปากซอยหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เขามีแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งหญิงนี่อะไรอ่ะให้หญิงบิดมอเตอร์ไซค์ไปส่งเนี่ยนะ
ก็เห็นว่ามอไซค์จากคาราบาวเนี่ยนะเขาเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพได้ไงก็เลยให้น้องเขาเนี่ยไปส่งก็น่าจะมีรายได้เพิ่มไหนเงี้ยๆหน่อยสิจ๊ะ
เอาเป็นว่ามอไซค์ที่จะมอบให้คุณผู้ชมไปต่อยอดสร้างอาชีพเนี่ยนะเราก็แจกกันทุกวันแบบนี้ค่ะกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4 ใครอยากได้มอไซค์ก็ดื่มแล้วรีบส่งฝาเข้ามานะครับยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะจะบอกให้กติกาเป็นยังไงจ๊ะน้องสาวบาวแดงจ๊ะ
ง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ แค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซที่กล่องรับฝาชิงโชคตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือส่งตู้ปณ.ค่ะ
นี่งั้น
แล้ววันนี้มอไซค์สุดเท่ลาย Limited Edition คันที่ 1144 จะเป็นของใคร มาไปลุ้นพร้อมกันเลยค่ะ
งั้น โอ้โห ทีมงานโหยสูงๆหน่อยได้ผู้โชคดีแล้วครับ ผู้โชคดีก็คือคุณสุพจน์เจริญร่มโพแก้วจากจังหวัดนครปฐม
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์300 คันง่ายๆ แค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ 8 พฤศจิกายน 2568